คลิปนี้เป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าตัวใหม่นะครับ ลงบน Line Shop หรือว่า Line Shopping นะครับ ผ่าน PC หรือผ่านคอมพิวเตอร์ทำกันยังไงตามมาดูได้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็มาที่ PC ต่อนะครับ แล้วก็กดไปที่ ตัว Chrome นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ให้ดูนะ แล้วก็ ผมไปที่ตัวการเข้าสู่ทาง Line Myshop หรือว่า Line Shopping เนี่ย ให้เราพิมพ์ว่า Manager นะครับนี่ ใช้คำนี้นะครับ manager.line.biz นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทางเข้าของตัว Line Shopping หรือว่า myshop นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือ Login with Line Account ตัวบนตัวนี้ครับ กดเข้ามาเลย ของผมเนี่ยคือ Login มาบ่อยแล้วล่ะเขาก็ระบบก็จะจำ username password ผมไว้นะครับ ตรงนี้ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บผมก็กด Login เลยครับ ปึ๊บเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเข้าสู่ Line OA นะครับ หรือว่า Line Official Account แบบนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะมีอยู่ 3 Account นะครับ 3 รายชื่อบัญชีที่ผมเคยสร้างเอาไว้นะ แต่ตัวที่เราจะเข้าไปใช้ในวันนี้ก็คือตัว panrim ครับตัวนี้อ้าวก็กดเข้าไปเลยนะครับ panrim นะครับ คลิกเข้ามานี่เลยนะครับ เสร็จเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เราไปกดที่มุมขวาตรงนี้ครับ My Shop ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย My Shop นะ แล้วก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ My Shop มาละตรงนี้นะครับนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นหลังร้านนะครับของตัว Line Shopping หรือว่า Line My Shop นะครับ จะเพิ่มแก้ไขข้อมูลอะไรจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ตรงนี้เอาละ พอเข้ามาปุ๊บถ้าระบบมันพามาที่หน้ารายการสินค้านี่เลยก็เป็นอันใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่หน้ารายการสินค้าเนี่ย เพื่อนๆก็มาคลิกที่มุมซ้ายตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกที่สินค้าเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ แล้วก็คลิกที่รายการสินค้าอย่างนี้ นะครับ เข้ามาเลย ปั๊บเนี่ยก็จะมาหน้านี้ก็คือหน้าเดิมเมื่อตะกี้แหละนะครับ แล้วก็การเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ รายการสินค้าครับ สร้างรายการสินค้าปั๊บเข้ามานี่เลยนะครับ นี่เป็นการเพิ่มสินค้าใหม่ อย่างที่บอกไปนะครับ Line Shopping หรือว่า My Shop เนี่ยเขาให้เพิ่มสินค้าได้ 7 รูปนะครับ ตัวโชว์นะ ตอนนี้เราก็จะ มาเริ่มเพิ่มกัน แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเพิ่มเนี่ยผมไปเปิด Shopee ผมก่อน นะครับ ผมเปิด Shopee เพราะว่าผมจะต้องเอาข้อมูล ที่ผมเคยใส่ไว้นะครับ เพราะเป็นข้อมูลเดียวกัน ผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะครับ ใช้วิธีการก๊อป นะครับผมมาที่ Shopee ก่อน แล้วก็ทำการไปดูที่สินค้าของเรา เดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวนะ เข้าไปที่สินค้าแล้วไปที่ตัวที่เราเคยเพิ่มไว้คือตัวนี้ครับเนี่ย แล้วผมก็เข้าไปที่แก้ไขก็คือวันนี้ผมจะมาทำการเพิ่มกระเป๋าก้นกลมนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมเพิ่มกระเป๋าก้นกลมเนี่ยไปที่ Shopee คราวนี้คลิปนี้จะมาเพิ่มกระเป๋าก้นกลมนะครับ ไปที่ myshop ผมก็มาเปิด Shopee เปิด Shopee ก่อนแล้วก็มาที่แก้ไขตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเลย ชื่อมั่งอะไรมั่งรายละเอียดตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งนึกใหม่นะครับ ผมก็ก๊อปมาก่อนเลยเอาชื่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยก็ได้ ก๊อปตรงนี้นะครับ detail นะครับมาตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่ตัว Line My Shop ของเรานะครับ ไปอัปโหลดภาพสินค้าก่อนครับตรงนี้ 7 รูปผมก็เลือกมาเลย1ผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ 7 รูป เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ7รูปแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอารูปไหนใช้เป็นภาพหลักก็สามารถจะคลิกได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเอาภาพนี้แหละภาพที่เป็นภาพกลุ่มนี่แหละครับเป็นภาพหลัก ก็ไม่ต้องแก้นะครับผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วก็มาชื่อสินค้า หมวดหมู่สินค้าเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมก๊อปมานะครับใน Shopee ผมมาใส่ที่นี่ก่อนเลยนี่ นะครับนี่ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ครับกระเป๋าก้นกลมนะครับมาใส่เป็นชื่อข้างบนนะครับอย่างนี้ ใส่ยี่ห้อเราด้วยนะครับใส่แบรนด์เรานิดนึงเรามีแบรนด์นะครับพันริมอย่างนี้ แล้วก็เป็นหมวดหมู่สินค้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไร ของเราเป็น น่าจะแฟชั่นผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าผู้หญิงนะครับก็เป็นแฟชั่นผู้หญิงแล้วก็เลือกเป็น เอ๊ะ ไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูอ๋อนี่กระเป๋านะครับไม่ใช่แฟชั่นผู้หญิงเป็นกระเป๋านะครับผมดูผิดนี่ เลือกเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็ดูว่าเป็นกระเป๋าอะไรกระเป๋าเงินกระเป๋าสะพายกระเป๋าถือ ที่ใกล้เคียงที่สุดของผมผมเรียกเป็นกระเป๋าถือแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกไปนะครับตรงนี้ปั๊บ ส่วนยี่ห้อตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นดอกจันนะฮะข้างบนตรงนี้ชื่อเป็นดอกจันสีแดงหมายถึงเว้นว่างไม่ได้นะครับหมวดหมู่ก็เว้นว่างไม่ได้แต่ที่ไม่มีดอกจันสีแดงเนี่ยคือเราเว้นได้แต่อันนี้ผมไม่เว้นดีกว่านะครับผมก็ใส่ไปพันริม วันเอิญผมมีแบรนด์ผมก็ใส่ไปแบบนี้นะครับพันริม แล้วก็ ในส่วนของการใส่รายละเอียดตรงนี้ครับของทาง myshop เนี่ยเขาดีอย่างนะเขามีให้เราสามารถจะใส่ลูกเล่นแบบนี้เล็กๆน้อยๆได้ใส่เป็นตัวหนาตัวเอียงอะไรแบบนี้ครับซึ่งถ้าเป็นของ ในส่วนของ Shopee จะไม่มีเห็นไหมครับ Shopee เนี่ยคือใส่ตรงๆแบบนี้เลยนะครับแต่อันนี้ใน myshop จะมีนะครับผมก็ใส่นิดนึง ให้เป็นตัวหนาหน่อยหนึ่งตรงนี้ชื่อเป็นตัวหนานะครับแล้วก็ เป็นกระเป๋าทรงถุงผ้าเอาละตรงนี้ผมใส่อย่างนี้ลักษณะเปิดปิดด้านบน เปิดปิดนะครับ ด้านบนใช้สายผูกรัดอย่างนี้เป็นกระเป๋าทรงถุงผ้า เปิดปิดสายผูกรัดอย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหมครับให้มันมีเข้ามาอย่างนี้ ใส่ของอาทิพวกเป็นกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าไว้สำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวเช่นพวกผมใส่เป็นตัวหนาตรงนี้ปึ๊บ เครื่องสำอางอย่างนี้ตรงนี้ให้เป็นลักษณะมี bullet นะครับหรือว่ามีปุ่มอยู่ข้างหน้านะครับ คอลเลกชันมี3สีด้วยกันคือก็ให้เป็นตัวหนาตรงนี้ฟึบ สีส้มสีเขียวสีชมพูผมก็เอาอย่างนี้นี่เห็นไหมครับคือเหมือนจัดให้มันเป็นแถบเป็นแถบเป็นข้อความเป็นวรรคเป็นวรรคอย่างนี้ครับ แล้วที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ใครที่เคยดูคลิปตอนที่แล้วเนี่ย สามารถจะเพิ่มรูปเพิ่มได้เนี่ยผมก็มาเพิ่มรูปดีกว่านะครับตรงนี้ เคาะมาแบบนี้นะครับ ยังคงอยู่ในส่วนของการใส่รายละเอียดสินค้านะครับ แล้วผมก็มาเพิ่มรูปสินค้าครับตรงนี้ cursor อยู่ข้างล่างนะตรงนี้นะนี่กระพริบข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วผมก็มาคลิกข้างบนตรงนี้ครับเพิ่มรูป ผมเพิ่มใหม่เลยแล้วกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เพิ่มใหม่เลยนี่ครับแบบนี้ เพิ่มใหม่เลย ใครที่ถ่ายหลายๆมุมเนี่ยก็มาใส่ข้างล่างเพิ่มได้นะครับ พอได้ครบเสร็จปุ๊บข้างล่างลงมาครับรหัสสินค้าอันนี้เขาให้ใส่ด้วยนะครับผมก็บอกเป็น cotton bag ก็ได้ myshop นี้เขาบังคับให้ใส่นะครับมีเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะครับ รหัสบาร์โค้ดไม่มีก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ของเรามีคุณสมบัติตัวเลือกไหมมีนะครับเพราะเรามี3ชุดสีเราก็ติ๊กตรงนี้เปิดนะครับแต่ถ้าของใครสินค้า มีแค่ตัวเดียวแบบเดียวนะครับก็ไม่ต้องใส่แล้วก็มาใส่ได้เลยว่าคลังนะครับมีกี่ชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่มีส่วนลดไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ของเราบังเอิญว่ามันมี3ชุดสีผมก็เลยมาเปิดตัวนี้ครับ พอคลิกเปิดเสร็จแล้วก็ใส่คำว่าสีครับตรงนี้ เอาล่ะแล้วก็ตรงนี้ครับใส่เขียว นะครับเคาะ enter 1ครั้ง แล้วก็ชมพู ชมพูนะครับเคาะ enter 1ครั้งแล้วก็ส้มนะครับเคาะ enter 1ครั้งแบบนี้เอาละ แล้วมาทำการเพิ่มสีตัวอย่างเห็นไหมครับตรงนี้ที่เป็นภาพ preview ให้ลูกค้าเห็นนะครับผมก็จะบอกว่าเขียวก็กดเข้าไป1ครั้งแล้วเลือกเขียวครับ ชมพูคลิกเข้าไป1ครั้งก็เลือกชมพู ชมพูอยู่นี่ แล้วก็ส้มนะครับสีส้มก็คือตัวนี้1ครั้ง อ้าวราคาเต็มเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะมาแยกใส่ทีละตัวตรงนี้ก็ได้นะครับ กับจำนวนสินค้าเนี่ยแต่ผมใส่ข้างบนทีเดียวเลยนะครับราคาเต็ม150มีสินค้าอย่างละ5นะครับน้ำหนักกิโลกรัมเหมือนกันตัวนี้ก็คือ 0.1 นะครับเพราะว่ามันรวมพัสดุเนี่ยก็คือ100กรัมนะครับแต่ของทาง myshop เนี่ยหรือ Line Shopping เนี่ยเขาจะไม่มีใส่ขนาดความกว้างความยาวของพัสดุนะครับเขามีแค่ใส่น้ำหนักอย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับของตัว Shopee เนี่ยเขาจะมีให้ใส่ เนี่ย Shopee เขาจะมีกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับของตัวกล่อง แต่ของ myshop หรือว่า Line Shopping เนี่ย เขาจะไม่มีเขาก็จะให้ใส่น้ำหนักอย่างเดียว พอเสร็จปุ๊บผมก็มา อัปเดตกับสินค้าทั้งหมดครับกดเข้าไป1ครั้งเห็นไหมครับ ระบบก็จะทำการใส่ให้เราทั้งหมดเลยราคาเต็ม150มีสินค้า5ชิ้นนะครับน้ำหนักเท่านี้ ข้างหลังก็ปล่อยว่างได้นะครับรหัสสินค้ากับรหัสบาร์โค้ดตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ส่วนลด ถ้าเพื่อนๆมีส่วนลดก็สามารถจะเปิดนะครับคลิกเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่ส่วนลดได้นะครับอันนี้ผมไม่มีส่วนลด แล้วก็อันนี้เป็น option ใหม่ของทาง myshop นะครับเราเปิดเป็นการส่งของขวัญได้ด้วยนะครับก็ความหมายว่า ลูกค้าสามารถจะส่งสินค้าเราไปเป็นของขวัญให้เพื่อนได้นะนี่คือลูกเล่นของทาง My Shopping นะครับสุดท้ายก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับมันเลือกได้สูงสุด3หมวดหมู่นะครับ ผมเอาเป็นหมวดหมู่ของคุณผู้หญิงแล้วกันนะครับ สำหรับผู้หญิงเห็นไหมครับตรงนี้ แล้วก็ สำหรับคนเป็นคู่ได้ไหมคู่รักน่าจะไม่นะอันนี้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงคนรักสัตว์ ผู้ชายไม่น่าจะเลือกเอาเป็นแม่และเด็กก็ได้เพราะคุณแม่อาจจะใช้ได้นะครับตรงนี้ ผู้ใหญ่ก็ได้อยู่นะผมว่านะผมใส่ผู้ใหญ่ด้วย เขาเลือกได้สูงสุด3กลุ่มนะครับ พอได้เสร็จหมดแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นสถานะการปิดเปิดนะครับ จะวางขายหรือไม่วางขาย อันนี้ติ๊กถูกเขียวๆอย่างนี้หมายถึงว่าวางขายนะครับ ก็ให้เปิดไว้อย่างนี้เลย เพราะเราต้องการวางขายอยู่แล้ว เราก็กดบันทึกมุมล่างซ้ายตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง นี่ครับ รอแป๊บหนึ่งมาแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ย ก็เป็นอันเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการเพิ่มสินค้าลงไปในส่วนของตัว myshop หรือว่า Line Shopping ของเรานะครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับการทำเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับการเพิ่มสินค้าลงบน myshop ร้านค้าที่อยู่ myshop นะครับหรือว่าบน Line Shopping ของเรานะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามดูได้นะครับ สงสัยหรือติดปัญหาขั้นตอนไหนเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ